ผมจะพาทุกคนมาเที่ยวเชียงกงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับบอกเลยว่าผมโคตรตื่นเต้นนะครับถ่ายเชียงกงมาก็เยอะนะครับแต่ที่นี่แม่งใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมานะครับบอกเลยว่ารถเก่าเพียบอะไรในตำนานเพียบรถในตำนานก็เพียบเช่นกันนะครับสายซิ่งสายแว้นสายรถเก่าคลาสสิกยุค90ห้ามพลาดเด็ดขาดสำหรับคลิปนี้นะครับนี่ผมจะพาทุกคนนะครับไปเชียงกงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะฮะตอนนี้ถึงกาฬสินธุ์แล้วนะครับเดี๋ยวเตรียมตัวที่จะลุยนะฮะแต่ตอนนี้เจอปัญหาอยู่ข้อนึงนะครับคือตอนนี้หลงทางนะฮะไปต่อยังไงวะ หากันนะ ไปหา ICP เออใช่ ICP เนี่ยเขาเป็นยูทูบเบอร์นะฮะยูทูบเบอร์ตำนานนะครับซึ่งเขาอยู่กาฬสินธุ์เป็นเจ้าถิ่นอยู่ที่นี่แล้วก็มีรถหลายๆคันโดยเฉพาะน้องโตโต้นะครับแล้วเขาเคยไปเชียงกงพายูทูบเบอร์หลายๆช่องไปกันเราก็เลยจะไปหาเขานะฮะตอนนี้คือยังหาเขาไม่เจอนะฮะ
น้อง
ครับไป
ฮะ
ครับไปมาไหน
ครับรู้จัก ICP ไหมครับ
จาก RTP ไหมครับ
รู้จักไหมครับ
ดูบ้านไหมรู้บ้านไหม
บ้านบอกซื้อคุณอยู่ดิ
เคยเห็นใช่ไหมเพราะว่าเราอยู่จังหวัดนี้น่าจะเคยเห็นเขาใช่ไหม
แม่นไอ้ที่ว่าขี่รถ แช่ง
ใช่
เฮ็ดพัน
ที่เขาใช่ที่เขามีน้องโตโต้อะน้องโตโต้อะ
อ๋อ
นี่ได้นี่ได้นี่ได้เราเบิ่งเราตรงไปนี่ได้ครับเราเห็นเฮียนยายสม เราเห็นเฮียนยายสมปุ๊บ เจ้า เดี๋ยวก่อนนะเฮียนเรือนเหรอบ้านอ๋อบ้านยายสมบ้านยายส้มแมนบ้านยายส้มใช่ก็จะมีป้ายติดเหรอบ้านยายส้มเหรออ๋อเนี่ยเราไม่ได้ตามหาบ้านยายส้มแม่ป้าไป
A few moments later.
เดี๋ยวไปพาไป
ใช่
ใช่
เชียงกง
ไม่มาพาไปหาออยกาฬสินธุ์ก่อนแล้วก็ไปเชียงกง
ได้
โอเค
บ่ยาก
โอเค บอกหลังนี้เหรอใช่ ไป
พอหรือเปล่า
อ๋อ ชึบ
ไหนมาหอดแล้ว
คนไหน
เห็นคนนั้น
คนนั้นเนี่ยจำหน้าเขาได้อยู่เดี๋ยวพาพี่ไปเชียงกงดีกว่าได้ไหมครับที่เรานัดกันไว้เนาะ ใช่ไปเลยไปเชียงกงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยเนาะ พร้อมที่จะลุยเชียงกงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วนะฮะตอนนี้ ไปดีกว่าครับไป
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2T MotoBike และผมเป็นพิธีกรรับเชิญออย CP ซึ่ง เรามาอยู่ที่เชียงกงที่ใหญ่ขนาดนี้ขาดบุคคลคนนี้ไม่ได้ครับเขาเป็นปูชนียบุคคลแห่งเชียงกงเป็นผู้คร่ำหวอดในวงการเกิดเติบโตและตายที่เชียงกง เรามาพบกับคุณเบสิกกันเลยครับ สวัสดีครับคุณเบสิกครับนี่คือรายการ 2T MotoBike
ครับสวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาอยู่กับผู้เชี่ยวชาญด้านเชียงกงเกิดเติบโตและตายที่เชียงกงทั้งชีวิต 40 ปีเขาอยู่ที่นี่
แล้วก็เกิดมาใหม่อีกรอบนึง
นะครับเซลฟิเตอร์
เดี๋ยวพาเดินสำรวจหน่อยได้ไหมครับก็ไหนๆก็มาถึงหมานเจริญเชียงกงใช่ไหมเขาชื่อร้านชั้นนี้ใช่ไหม
ให้ผมพาเดินสำรวจเหรอครับ
ใช่ครับเพราะว่าคุณออย สกาลสินธุ์เนี่ยเขาเป็น นั่นแหละ
เดี๋
sales manager ผู้จัดการเซลล์
ยวนะ อ๋อบทไม่ได้เตรียมเลยนะโอเคโยนมาอย่างนี้ก็เอาก็ได้เอาก็ได้อ่ะโอเคครับ
ไม่ได้ ไม่ก็เรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริงอันนี้เขาทำงานที่นี่นะเห็นแต่งตัวชิว
แต่งตัวสถุนไม้ <laughs> แต่งตัวสมถะ
ชิวอ๋อสมถะ อ่ะเดี๋ยวเดินเข้าไปดีกว่า
ครับ
อ๋อนี่ก็ถึงสำรวจมันจะมีแบบจุด
ใช่
A จุด B จุด C ไหมเนี่ยไหมหรือว่าไง
ใช่ครับใช่เราต้องมองหันกล้องตลอดเวลาใช่ไหม
ใช่ฮะมันเขาจะได้เห็นหน้าเราไง
อ๋อครับ จุดแรกครับก็จะมี PCX นะครับอันนี้เป็นซาก PCX
ไม่ใช่ซาก
ชนเพิ่งชนมาแล้วบิวใหม่
เฮ้ย
เราก็ขาย
อันนี้พูดจริงเหรอ
ไม่ใช่ดิไม่ใช่
ไม่ก็นั่นแหละพาเดินดูก็แหละเพราะว่าเป็นถือว่าเป็นตามที่เราพาดหัวไว้ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็ใหญ่จริงคือแบบขึ้นโดรนให้ดูหุ่มเมื่อกี้แบบอลังการมากบอกเลยว่ายอดมากๆก็นั่นแหละอยากจะดูอะไรอ่ะอันนี้ใครเป็นพี่ผู้เชี่ยวชาญอ่ะ
คุณนะครับคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญครับคุณ
เอ้าเมื่อกี้เปิดรายการ
เปิดรายการคือผมเปิดให้คุณนะครับคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญ
อ๋อ
วันนี้เราจะมาอยู่กับผู้เชี่ยวชาญเชียงกงก็คือคุณ คุณต้องเป็นคนพาเดินดูสิครับนี่เขาทำงานอยู่นะครับคุณเดินลัดไปตัวอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่เป็นไรผมกวนเขาได้หมดแหละ ตอนนี้เขากำลังรื้อสวิงอาร์มนะฮะ อันนี้แยกขายเหรอครับ แบบระเบิดเลย
ก็บอกเสือกครับ
ฮะ
อ๋อไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เฮ้ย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 
เฮ้ยบันไดสวยมากเลยนะครับ
เฮ้ย ไม่ใช่คันโน้นคันโน้น
นี่คือบันไดอ๋อ
นี่
เฮ้ย TTX อ๋อให้ดู RGB มันคือรถซูซูกินะครับเดี๋ยวผมจะอ่านโบชัวที่อยู่ตรงนี้มันคือรถซูซูกิ
RGV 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 อ่าฮะ อ่า
ปี1986
อ่าฮะ
ใช่ไหม
ใช่ อันนี้มั่วปะเนี่ย
มั่ว
เฮ้ยแม่งถูกเลยนะมั่วถูกว่ะ
ใช่เหรอ
ใช่เรื่องจริง
มัน
อันนี้เป็นเชิงผจญภัยนั่นแหละก็ถ้าใครมากาฬสินธุ์ก็มาดูได้ร้านของนายออยกาฬสินธุ์เองที่เขาทำงานอยู่ที่นี่นะฮะ
ไม่ใช่เดี๋ยวเขาเชื่อจริงๆพี่
ไม่ใช่เรื่องจริง
เอาจริงเหรอเอาเป็นให้ก็ได้
เรื่องจริงก็เป็นผู้จัดการอยู่ไง
ใช่ครับเป็นผู้จัดการ
แล้วก็เสื้อแขนยาว590 บาทนะฮะถ้าแขนสั้น550นะครับ
เอาไปเรื่องนั้นเองไหมเนี่ย
ฝากด้วยนะฮะ
มันไปเรื่องนั้น
ไม่ก็ ขายสปอนเซอร์เถอะขอแบบขอตังมาแบบค่าเดินทาง
อ๋อ
เนี่ยก็จะมีหลายๆรุ่น ก็ลองสำรวจดู มันบอกไม่ถูกว่ามันมีรุ่นอะไรบ้างอ่ะคือคุณต้องมาดูเองอ่ะ
2 hours later.
แล้วอันนี้ตกลงเขาขายเท่าไหร่ครับ
เฉพาะชิ้นนี้เหรอครับ
ไม่ทั้งคันนะครับ
ทั้งคันมันเป็น TZR
แล้ว
featuring กับเสื้อลายไฟ
มัน limited เหรอฮะ
limited ครับผมเพราะขนาดแค่เสื้อนี่ก็เกือบแสนแล้วนะครับ
เสื้อจริงเสื้อแท้เหรอ
เสื้อแท้เกือบแสนแล้วนะครับ
อ๋อ
ใช่แล้วยิ่งเป็นมอเตอร์ไซค์เนี่ย มีผมว่ามีเฉียดล้าน อะไรอุปกรณ์อะไรมันไม่ครบ
ไม่หลังไมค์เมื่อกี้คุย80,000ไหมเหรอ
มันจะราคาลงมาเพราะว่ามันมีแค่กาบฝั่งขวาฝั่งซ้ายไม่มีก็เลยเหลือแค่
อ๋อ แล้ว
80,000 บาท
80,000
ใช่ครับ 80,000 บาทไทย
จริงเหรอ
จริงครับผมพร้อมยันของออยลอยจูบที่อยู่ตรงแผงคอ
แล้วก็ตรงนี้ด้านหน้า
ใช่ตอนนั้นออยลอยจูบไปกินวาซาบิมาแล้วก็จูบเข้าที่แผงคอ
ก็เลยเป็นสีเขียว
ใช่ครับก็เลยเป็นสีเขียวแล้วก็ข้างหน้าด้วย
ปกติเป็นสีแดง
อันนี้คือเจ้าของเก่าเขาขี่ชนออยลอยจูบปากเขาก็ติดอยู่ตรงหน้าแล้ว
อ๋อเขามีอะไรนะมี story ของเขาโอเค
เป็นอย่างนี้เลย มี story ใช่ครับ
โอ้ กูมาถูกร้านไหมเนี่ย
มันเป็นราวเรื่องทั้งหมดนะครับ
ว่าเรื่องราวโอ้ไอเรื่องจริงเหรอสีทาบ้านเหรอ
อ๋อโอเคครับ เป็นสีแพงนะ TOA
อ๋อแบบว่าเย็นๆเลยใช่ไหมแบบว่า
ใช่ครับสีทนได้
เขาเรียกว่า อ๋อสีทนได้ก็คือเย็นเลย
ใช่ สีทนได้
ไม่เขาไม่ได้สปอนเซอร์เรา
แต่เจ้าของรถเขาไม่น่าจะทนแล้วล่ะก็เลยเอามาทิ้งนี้
อ๋อโอเค ก็น่าเอาไปนะใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ถือว่า
หมายถึงว่าหน้าเอาไปปั้น
เอาไปเก็บนี่แหละ
เอาไปเก็บโอเคครับ
แต่ละอย่างเนาะมาถูกที่ไหมเนี่ยก็คลิปนี้ก็ ขออภัยบางอย่างนะฮะถ้าแบบมั่วซั่วไปหน่อยนะครับผมต้องแบบว่าโต้อารมณ์เขาใหม่นะครับ
ผมเดินไปไม่ได้พี่ผมติดบั๊ก
เป็น ไม่ใช่ GTA ไอ้ติดบั๊กจริงเหรอ
ติดบั๊กเดินไปไม่ได้ผมจะไปหาพี่มันไปไม่ได้ติดบั๊ก
คุณชอบจริง แต่ละอย่างเนาะ เดี๋ยวไปก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวขอดูอารมณ์อะไรเดี๋ยวพาพี่ดูหน่อยแล้วกันนะครับว่าจะจบที่ราคาเท่าไหร่
ครับ ครับได้ครับ
เพราะว่าพี่มีแผนไว้ว่าถ้าได้อะไรจากที่เนี่ยที่กาฬสินธุ์น่ะพี่จะไปขายให้ ร้านป้าที่บุรีรัมย์
แล้วป้าก็ดูคลิปนี้อยู่
ไม่ดูเพราะว่าเราจะลงคลิปนี้ทีหลังคลิปป้า
ไม่ดูอ๋อไม่ดูด้วย อ๋อมันเป็นแผน
ให้ป้าเขาลงทีหลังใช่เป็นแผน
มันเป็นแผน
เราจะลองดูว่าเราจะซื้อของนี้เนี่ยเราไปขายป้ามันจะได้กี่บาทเราจะได้กำไรมากน้อยแค่ไหนเห็นไหม
ครับผม ครับ โอเคครับ
จัดไปครับ
เป็นการทรมานวัตถุโบราณ
ใช่ครับ
ทรมานป้า
นายนี่ยังไม่เลิกบั๊กอีกเหรอ
ตกนรกเอายัง <laughs> ยังไง เดี๋ยวผมลองกดตัวเอสถอยหลังดูโอเคถอยได้แล้ว
อ๋อ
ไม่บั๊กแล้วครับ
เดินหน้าเดินหน้า ไหนพี่ลองหน่อยเอาข้างหลัง
ไหนถอยหลัง
แล้วก็ ว่ะ มันไปไม่ได้
ไอ้บ้าหรือเปล่าวะชายมึงเป็นโรคอะไรวะมึงถามจริงเหรอ
ผู้จัดการออยรู้ไหมว่าการที่
ไม่รู้อะไรเลย
เฉียกำลังจะเข้า
ครับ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 
คอนเทนต์เลย
นะครับ
ก็เดี๋ยวนี้การที่เราจะไปจีบสาวเนี่ยเราต้องเมื่อก่อนเขาแบบว่าเจ้าแบบ อะไรไปจีบแบบพวงมาลัยแบบมีเงินใช่ไหมแต่ตอนนี้เราแบบล้อไปคล้องคอก็ได้เพราะว่าผู้หญิงเดี๋ยวนี้เขาแบบสายซิ่งเยอะไง แล้วถ้าใครสนใจอยากจะมาซิ่งรถกับผมลุงโนวงโนวาก็ติดต่อมาได้นะพร้อมดันเต็มที่ให้แบบแจ้งเกิดอันนี้ผมพูดตรงๆกับผู้หญิงนี่ผมแบบสนับสนุน
ยิ่งล้อใหญ่แสดงว่าเรารักเขามากเพราะฉะนั้นเราต้องเอาวงนี้ให้เขา
ผมอยากได้ล้อ DAD ครับหาให้ผมก่อนอย่าเพิ่งเปลี่ยนเรื่อง
เอาไม่ต้องถึงมือผมนี่เอาหา
เฮ้ย DID จริงว่ะ
มันไม่แท้อะไร
อ๋อมีแต่อันนี้ไม่ใช่แท้เหรอ เวรแล้วกู
มันถ้าจะเอาปีที่เขาเล่นกันก็คือตัวที่เขาตอกไง ตอก
อ๋อ
เฮ้ย
ไม่ใช่สติกเกอร์แปะ
โอเค
แต่กล้องเก่งกว่าผมอีกนะเนี่ย
ใช่ คนเล่นเขารู้กันนายไม่รู้อะไรเลยชีวิต
เฮ้ยผมไม่เล่น
หานี่เจอไหม DID หรือว่าล้อแบบ ล้อแมกนีเซียมอ่ะมีไหมล้อฟอสอะไรเงี้ยมีปะ ถ้ามีนะจ่ายแน่นอนพร้อมซื้อนะครับ
นี่ไง RS
เอ้ยผมเจอล้อเอ็นไกพี่เอาไหม
ฮะเอ็นไก่
เอ็นไก
อันนี้ CBR
250
ถูกต้องแล้วครับ
เฮ้ย เขาก็รู้เหมือนกันนี่หว่า
ไม่ถามสี่จังหวะสองจังหวะผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อันนี้อะอย่าง
คุณมาถูกทางแล้วนี่
นี่สติกเกอร์สั่งได้นะครับ 2T MotoBike แผ่นละ99นะครับอันนี้ก็เป็นเสื้อนะครับแขนสั้น550 บาทนะครับถ้าแขนยาว590นะครับสนใจทักแชทเพจมาเลยนะครับ 2T MotoBike V2 นะครับใส่แล้วเท่เก๋แบบนี้เลยนะฮะอันนี้จากภาพจริงๆเลยนะครับบอกเลยถ้าชอบนะครับทักหน่อยนะ